นาทีรุ่นเลขพี่น้อง
ประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลข2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการกองตรวจสอบภาครัฐกรมบัญชีกลาง นางสาวสุดท้ายชัยจันทึก จะเป็นผู้ เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ยางหมายเลขประจำหลัก
ฮัลโหล
เออได้ยินมา
เลขออกอีหยังเกาะ
ได้หมายเลข3กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนสื่อมวลชนนัก
เอา คือว่าอัน 92 ข้างล่างบ่
ฮะ
แสดงนักร้องและนักจัดรายการวิทยุชาวไทย
92ข้างล่างบ่หรือหยัง
นางสาวพันธิลาหรือแอร์พันธิลา
ข่อยบ่ฮู้ข่อยเพิ่งมาถึงทงหน้าเมื่อกี้นี่
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข 9 4 4 3 0 8 9 4 4 3 0 8ฟังอีกครั้งนะคะ
307 ป๊า ด เอ้ยล่างให้
รางวัลที่ 1 งวดวันที่1 กุมภาพันธ์
307 ออก 3โอ้ 308 308แม่
พุทธศักราช 2565 คันให้ฟังอีกรางวัลละ2ครั้งค่ะ ต่อไปจะเป็นการอ่านผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ
ฮะ เลขออก 308บ่แม่นบ่ 308บ่
รางวัลที่ 1 9 4 4 3 0 8 9 4 4 3 0 8รางวัลข้างเคียง
เออ ก็มาเต็มคักแก 307 308ในร่างอ่ะ เต็มคักบ่
สอง
รางวัลที่1
เลขสองตัว
9 4 4 3 0 7 9
30
30
4 4 3 0 7และ
เฮ้
9 4 4 3 0 9 9 4 4 3 0 9
ยพี่น้อง ท่านผู้ชมดีใจนะคะกับทุกท่านที่ถูกเนาะ 30กับ
รางวัลที่2ครั้งที่ 1
308 เนาะ
308
อุ้ยเขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ยในร่างเต็มเลย 307 308
1 9 6
ไปหาเจลัง
9 4 1
<laughs> แต่ว่าบ่ได้ซื้อได้
รางวัลที่ 2 ครั้งที่2
30 นั่น
บ่เด็ก 3 ตัวมันเขาทั้ง 3 ตัว
4 1 9 0 5 8 4 1 9 0 5 8
ค่ะ แม่นท่านผู้ชม
307 308ก็บอกให้ซื้อเลข
รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 3
ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
7 6 4 5
โอ้
โอ้ย
ย
8 9 7 6 4 5 8 9 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 4 4 8 0 9 6 3 4 8 0 9 6 3รางวัลที่2ครั้งที่5
แน่นอนอยู่ได้เนี่ย ป้า ดพี่น้อง <laughs> ข่อยโทรไปถามว่า จะนั่งจะเบิ่งอันหวยไป เพิ่นว่าข่อยเบิ่งแล้วเลขล่าง 92 ซั่นว่า 92 เจ๊ตังก็ถือ
4 4 4 3 5 0 4 4 4 3 5 0รางวัลที่ 3
แต่ว่าเราซื้อไอ้307เด้
8 7 1 8 8 5 8 7
เอามันก็เลขท้ายเนาะรางวัลใกล้เคียงมันเพิ่นบ่ได้ได้บาดนี้
5 รางวัลที่ 3ครั้งที่2 1 4 1 3 7 7 1 4 1 3 7 7รางวัลที่3ครั้งที่3 0 2 2 4 9 7 0 2 2 4 9 7รางวัลที่3ครั้งที่4 4 2 1 1 7 0 4 2 1 1 7 0รางวัลที่3ครั้งที่5 1 7 7 8 1 2 1 7 7 8 1 2 อันไง
<laughs> ผู้ใดถูกก็พี่เอบ่ถูก
พี่เอถือที่เราดูฟัง
เอาเอา
เลขกันเลขอันเจ๊ตังเลขนู้นนั่นเห็นบ่ปูบอกที่แรก307นั่นเองเจ๊ตังไปออก30ข้างล่าง
แม่น307แต่ว่า
แม่ที่แรกเลยมือที่แรกมันยังขึ้นมันยังบอกแล้วพอยิ่งมาจอยเจ้าของคือบอกเลขเจ้าของเจ้าของก็ไปซื้อตัวอื่นก็เลขจอมปลวกแล้วเจ้าของเอาหวยห้าหน่วยเนี่ยมา เจ้าว่าพอยิ่ง
แม่นอยู่เนาะเจ้าบอกแต่แรกแล้วแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ได้มาเน้นย้ำอีกเนาะมื้อสุดท้ายเนาะ
แต่ว่า เจ๊ตังนู้นที่เราสู้ฟังเด้อ
เอาเว้า
คันเลขปูนั่นที่แรกๆมันจำไว้เลยที่ออกประจำเลย
อืม
เห็นว่าแต่มึงว่าต้องว่าแต่แม่เราสิลอยเฮางุ้มม้วยไปเขาหาเลขอื่นให้เราลืมให้เฮาลืมมาสิจำของเราได้บ่ความคิดนั่นอุ้ยเราก็อยากสูญน้ำใดก็พ่ออยากประกอบใจหัวหนูอีหลีได้แต่
โอ้ยกะย่าอันกะย่าเอ็ดหลอกแหมเฮาผัดแฮงปึกอยู่เนาะ
อันนั้นล่ะหนูก็สิบาจังสิได้เป็นปูลูกหลานมันลืมเฮ็ดจังไหนนี่กันปฏิบาจังสิเนี่ย เนาะ
3773มันก็เอาอยู่แล้วอัน03 07 08 บ่ได้เอา
เจ๊ตัง เจ๊ตัง0330ไปซื้อหวยออมสินเจ้าค่ะ
โอ้ยเจ้าน่ะล่ะเจ้าน่าจะจัดการเลยเนาะเลขเจ้าเนาะเอ้ยเนาะ
เจ๊ตังมันบ่รู้ว่ามัน
แฟนคลับก็อาจจะโชคดี
บ่รู้อันจักโชคดีบ่โชคดีเจ๊ตังเพราะว่าเฮาบอกเจนเนิ่นบางทีเขาเจ้าอาจจะนำตั้งแต่5175หรือ571แต่ว่า17มันไปออกออมสินเจ้าค่ะให้ไม่ได้
เอ้ยลัง
ซื้อแต่หัวใหญ่
ฟังฟังข่อยนั้นย่านเขาลืมคือเฮาลืมอยู่
นะ ถูกต้อง
เฮาเอาแต่ตัวใหม่อันเก่าเฮาผัดบ่เอา
พี่เอว่าจังสี่ล่ะน้องลังถูกไหมโอ้ยพี่เอน้องเบิดเป็น2-3 พันไม่เป็นไรหรอกมีไม่มีก็บอกพี่เดี๋ยวพี่ช่วยโอ้ยพี่เอไม่เอาก็เลยว่าขอบคุณล่วงหน้าจ้ะ ให้เราเป็นสายบุญด้วยกันเดี๋ยวพี่พาไปทำบุญนะเราว่า
ค่ะ
ไอ้ยังไงแล้วถ้ามีคนถามอีกอย่าไปบอกเบอร์โทรนะพี่จะบอกน้องลังคนเดียวไอ้คนได้หรือว่าจีละ
อืม
คนนี้ว่ามีคนคอมเมนต์ว่าเราขี่คุยมาสั่นแล้วว่าอู้คือบอกไปทัวแล้วเออทางของคนนะ
เอาเจ้า เจ้าไปคอมเมนต์บ่แม่นบ่ว่าเจ้ามีเบอร์โทรเรา
บ่แม่นที่เขาเจ้าเขียนมาแล้วเขาเจ้าว่าขออันนั้นเนี่ยเจ๊ตัง
แม่นอันคือว่าอันเอื้อยเลยไปเข้าคอมเมนต์ว่าเอื้อยมีเบอร์โทรเราเอื้อยว่า
นั่นละแล้ว จ้าแม่นเขาเจ้าว่าอันขอเบอร์โทรเขาเจ้าสิทำบุญน้ำเพิ่นแต่จะเลขว่าท่านออกแม่เพราะว่าเขาเจ้า
ต้องขออนุญาตเราซะก่อนได้เอื้อยเอ้ย
นั่นล่ะที่แรกหนูก็อันบ่รู้นะค่ะเขาเจ้าว่าที่แรกเลขมันบ่ทันออกเจ๊ตังอื่นเขานะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ให้แต่น้องลังคนเดียวถ้ายังไงน้องลังเผื่อจะให้เขาก็ไม่เป็นไรแต่พี่ให้น้องลังคนเดียวนะให้เพราะว่าพี่จะให้บารมีน้องลังคนเดียวถ้าน้องลังเอาไปยังไงก็ได้แต่พี่ขอส่งทางไลน์ให้น้องลังคนเดียวเราเลยวางพี่เราบอกหนูนั่นบางหันเขาโทรมา
จ้า ถ้าผ่านเจ้านั่นล่ะดีแล้วเอื้อยสายบุญนำกันถ้าแม่นมีหยังเจตังก็สิผ่านเจ้าคือเก่าหั่นล่ะเจตังเป็นได้แต่ว่าคันไผสิตามเลขก็คือ
จ้า แม่สายบุญน้ำกัน แม่อยู่
ให้ตามนำเจตังก็เอ้ยลั่งนี่ล่ะแต่ว่าคันใดมาคือเอาลงแน่นอนเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นจ้ะแม่นเพราะว่าหนูต้องไปคุยกับพี่เอว่าพี่เอเราเป็นสะพานบุญได้ไหมคนที่เขาไม่มี ก็มีนะพี่เอ๋เผื่อเราเป็นลูกสายลูกหลานปู่พญานาคเราต้องช่วยไอ้พวกมนุษย์ให้เขามีอยู่มีกินหนูก็สิคุยกับเราสินะเพราะว่าหนูก็พี่เอ๋เราคุยกันได้ซื้อกันได้เพราะว่ามื้อเช้าเราก็ไปทำบุญแล้วส่งลูกส่งหยังมาให้
ค่ะ ค่ะ ของ เซียนนั่นกับเขาได้เอ่ยลัง
แค่ไหนจ้ะ
สรุปตัวเลขของพี่เอเพิ่นให้มาเมื่อวานนี่คือเลข
084
4048ได้เนาะเอ่ย
084จ้ะ
084 084เนาะเอ่ยเนาะของพี่เอเนาะ
เจ๊ตังจะเอาไปฟังของฉันกับ08084นะคะเลขผู้แหม่มจ้า
แม่นโอ้ยเจ้าสิบ่ได้ไปแก้บนเอ้ย
เลขเจียง ไปอยู่แต่ว่าบ่ได้ให้พอเครื่องลังแม่มันบ่ได้ถือสาย
เออค่ะบ่เป็นหยังก็ได้เข้าได้หน่อยเฮาก็ไปหน่อย
เนาะมันอันแต่ว่า เฮาก็ขอเป็นอีหลีได้อีหลีเนาะเจ๊ตังผู้แหม่มนี่เราอยากกินเหล้าขาวอีหลีเด้
ป๊าดปู่แหม่มเพิ่นคือเมตตาเฮาแท้เอ้ย
ใช่เห็นบ่ผู้ใดเนาะคอมเมนต์มาว่าโอ้ยคือเลขไอ้ลังแต่ขอผู้แหม่มแท้
แต่ว่าเว้าก็ขอโทษว่าเจ๊ตังบ่ได้เอาเด้อ08พี่น้องเน้น3ตัวหวังรวยแหม
08แต่ว่า เจ๊ตัง หนูซื้อนั่นบ่
<laughs>
ไอ้08บ่ซื้อ0440ก็ซื้ออยู่ตัดเลนแล้วก็03เลขเจ้าของอัน307นั่นลอตเตอรี่นั่นได้
ขอโทษขออภัยเด้อปู่แหม่มถือบ่ถือกับลูกหลานกันสิไปไหว้คือเก่า
เจ๊ตังลูก คันออก307นั่นบ่ลอตเตอรี่หนูเหลือใบเดียวที่หนูไปหาเจ๊ตังมื้อนั้นดิ
ค่ะ
แม่น
แม่นถ้าแม่น307ก็โอ้ยเจ้าก็ สิบ่
รวยไว้เลยไปมุ่งหลังค่ายคน
6ล้านพุ่นเนาะ ของอันเซียนชัยภูมิกับเขาได้03
นี่ บ่
แม่นงวดเมื่อกี้เราเน้น0ของเรานะเขา
อู้หนูเสียดายเลขหนูอันปูวางสิแม่อันดูแลซื้อได้307เพิ่นน่ะเจ๊ตังคือจังหนูเว้าสู่เจ๊ตังฟัง
ค่ะ เพิ่นก็บอกคักบอกแน่เนาะเอ้ยลัง
แม่น30บ่ได้กลับต้องมาซื้อแต่3003 3773 0770แค่นั้น
โอ้ ยเนาะ เป็นจังไดละบาดนี่ผู้เจ้าก็จังว่าข่อยยังถามข่อยถามเจ้าอยู่แต่ว่าบัดคลิปสุดท้ายเขาบ่ได้ให้เจ้าย้ำตัวเลขเจ้าเนาะเอ้ยเนาะ
เบิ่งมื้อแลงเพิ่นสิได้ยิน แม่อันที่แรกๆมันก็ว่าอยู่โอ้ยเลขไอ้ลัง307ที่แรกๆเต็มมันก็ได้ว่า
ข่อยลืมเลยเด้อนั่นเอ้ยลังข่อยลืมเลยเลขเจ้าหั่น
มันดังมา ว่า มันดังมาจากไอ้ก็จะว่าเอามาแต่ปู่พญานาคเอาพญานาคตายคือจังข่อยด้วยแต่ก่อนมือที่แรกเลยไอ้ลังได้เลขตัวใด
จ้า
307ไอ้ต่างผู้ใดโทรมาแป๊บนึงเด้อโทรมาอีกแล้วจ้ะ
เอาโอเคเอาโอเคจังใดก็ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมคือเก่าเดี๋ยวจะไปหาลังจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาค่ะท่านผู้ชมทักทายหลังหวยออกนะคะขันผู้ใดโชคดีมีโชคลาภก็ทักทายกันมาเนาะพี่น้องเนาะดีใจกับพี่เอเนาะพี่เอเพิ่น ซื้อ5,000คูณ5,000ผู้ได้เลขเพิ่นเนาะเพิ่นว่าตัดเด่น3หางนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สรุปในงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564นะคะสรุปตัวเลขที่เขามีไผแน่เนาะเดี๋ยวเอสเจตังจะมาเว้าแล้วก็สิมาเล่าสู่ฟังว่าตัวเลขของใครเข้าที่แน่ๆคือตัวเลขของ พี่เอนะคะที่คลิปลงไปใกล้ๆล่าสุดนะคะ สองสามคลิปย้อนหลังมานี่ของพี่เอให้ อะไรนะ 408 มันบอกพี่น้อง พี่เอให้ 084 นะคะ ของพี่เอให้ 084 ตรงกันกับของพี่ลังที่ไปกับเจ๊ตังที่อาจารย์น็อตนะคะ ไปที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ ปู่แมมให้ 084 คือกันค่ะพี่น้องนะคะ กะที่ได้ไปแก้บนกับเจลังนะคะ ที่ ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขของแม่เน่ากะ เกือบเข่า <laughs> เพิ่นเสียงโชคลาภเพิ่นเน้น1881นะคะท่านผู้ชม อยู่ต้นจานเนาะ กะถือว่ายังบ่เข้านะคะ แต่ว่าก็ได้ยินเพิ่นเว้าข่าวๆอยู่ได้เพิ่นว่า881 18 80 08บ่แน่แม่เน่าอาจจะถึกนะคะ เดี๋ยวสิไปทักทายเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นถูกบ่นะคะ แล้วก็สำหรับของไอ้คิงพี่น้องมื้อนั้นที่แอดเจตัง ถ่ายคลิปลงไป แล้วก็ได้เว้าว่า ของไอ้คิงสิเป็นเลขใหญ่เนาะ สิเป็นเลขใหญ่นะคะ 309 เกี่ยวกับ เลขรถเพิ่นนั่นล่ะ เป็น 309กะสิเขา 30 นะคะกะสิเขา 30 เป็นความฝันของไอ้คิงนะคะ ที่เจลังเพิ่นเล่าสู่ฟังนะคะ บัดนี้ของเซียนชัยภูมิ เซียนชัยภูมิเข้า 03 พี่น้องนะคะ เข้า 03 เข้าตัวกลับ 03 นะคะ แต่ว่าเพิ่นกะเน้นเซียนชัยภูมิบอกว่าเน้น0นะคะ เน้น0นะ 0มาอีหลีพี่น้อง นะคะ แล้วก็ ของเอ้ยเขียวพี่น้อง โอ้ย เขาทั้งบนทั้งล่าง 308 เข้า3ตัวเด้ แต่ว่าหักก็คือขันเท้าจับคู่ 3003 แม่นบอ 08 80 38 83 คือซื้อยังไงก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอะนะของอันเอ้ยเขียวนะคะ เอ้ยเขียวจริงๆอ่ะเพิ่นเน้น81แต่ว่า เลขมันออก 08เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเข่าของเอ้ยเขียวเข่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็ฟันธงมานั่น8 ล้านเปอร์เซ็นต์แม่แน่นอนอีหลีพี่น้องเดี๋ยวสิได้ไปหาเอ้ยเขียวต่ออยู่นะคะ แต่ว่าของเอ้ยเขียวสองตัวน่ะ เพิ่นเอาตัวรองตัวรองเพิ่นว่าเพิ่น80กับเขานะคะ ตัวรอง 80เพิ่นว่านะคะเซียนสมชาย เลขล่างเขา ล่างเพิ่นศูนย์มากคือกันนะคะ เพิ่นให้มา03นะคะ เข้า30เนาะพี่น้องเนาะ เอาจังใดกับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ ผู้ใดโชคดีผู้โชคดีจังใด ทักทายคอมเมนต์มานะคะ ก็ใครอยากให้ติดตามอีกให้ไปตามเลขของใครบ้างก็ ทักทายใต้คลิปวิดีโอมานะคะ เจ๊ตังก็ต้องบอกต้องขอแสดงความดีใจกับ คนที่ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ใครยังไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กะสู้ๆนะพี่น้องเนาะ <laughs> เจ๊ตัง บ่ถืก บ่ได้ถืกเลยนะคะ หนึ่งบ่ได้มี งวดนี้บ่ได้มีงบเสี่ยงโชคหลายนะคะ ไม่มีงบเสี่ยงโชคเยอะนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ซื้อไม่เยอะนะคะ งวดนี้ก็เลยไม่ถูกนะคะ เอาเป็นว่าดีใจกับคนที่ถูก คนยังบ่ถูกเป็นกำลังใจให้นะคะ ผู้ใดอยากให้กำลังใจแอดมินก็เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ เอาเป็นว่าขอให้สุกูสุกคนโชคดีก็แล้วกันในงวดต่อไปเนาะ ไผยังบ่โชคดี คันไผโชคดีก็ให้โชคดีต่อๆไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ทั้ง FC เก่าและใหม่เนาะ คลิปต่อไปก็จะพยายามหาตัวเลขโชคลาภมาฝากเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ